ฟิลเตอร์เด็ดกว่านั้นนะพี่นะ วายมันจะไม่เหมือน ที่อื่นเขานะเนี่ยตัวแรกถ้ามีหมาป่าก็จะเปลี่ยนหมาป่าเป็นวายนะพี่นะ นี่และตัวที่สองก็จะล้างตัวถูกออกไปแบบนี้นะพี่นะเหลือแค่ตัวพี่เบิ่มเบิ่มแบบนี้แล้วก็ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆคนไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมลูกหมูสามตัวนะ นี่เกมนี้เราเล่นไปแล้วหนึ่งรอบนะพี่นะแต่ติดใจไงนี่ ต้องมาซ้ำอีกรอบนะพี่ไม่ซ้ำไม่ตุย มาวันนี้เรามาในทุน 1,500 บาทเช่นเคยนะพี่เบ็ด5ล้างหน้าไก่กันไปก่อนนะ
Nope.
นี่ เกมนี้ สูงสุดที่คูณ10นะพี่นะต่อรอบ แต่มันจะมีฟิลเตอร์เด็ดกว่านั้นนะพี่นะ วายมันจะไม่เหมือน ที่อื่นเขานะเนี่ยตัวแรกถ้ามีหมาป่าก็จะเปลี่ยนหมาป่าเป็นวายนะพี่นะ นี่และตัวที่สองก็จะล้างตัวถูกออกไปแบบนี้นะพี่นะเหลือแค่ตัวพี่เบิ่มเบิ่มแบบนี้แล้วก็คูณ10ไปโอ้โหดอกนี้ นี่จุกจุก เปิดเกมก็เอาเรื่องเลยนะพี่นะ โหล นี่จัด big win ไปก่อนนะพี่นะดอกแรก 4,989 บาท โอเค มันของเขาดีจริงๆนะพี่ขนาด bet 5นะเนี่ย
Nope.
ขนาด bet 5นะย้ำว่า bet 5นะพี่นะ อ่ะล้างหน้าไก่เฉยๆมาของจริงมันหลังจากนี้นะพี่นะ
Nope.
นี่ เกมนี้ feature นะค่อนข้างน่าสนใจนะพี่นะเกมใหม่ๆตัวนี้น่าเล่นนะหลายเกมนะพี่ อย่างเช่นเกมนี้นะผมยกให้เป็นอันดับ2เลยนะ ลองเลยนะ ลองจากโออิชิแช่ นี่ เพราะวายมันเร้าใจเหลือเกินนะพี่มาทุน 6,000 ไป bet 50ดีกว่าพี่นะ นี่ละ3ตัวทีเดียวเลยและยังมีวายอยู่ด้วย ปังทลายบล็อกตัวถูกกว่าไปเหลือแค่พี่เบิ้มยังไงล่ะดอกนี้ 19,000 แถมมาอีก700นะพี่นะนี่ และลุ้น free spin ด้วยนะ ฮัลโหล นี่หลอกแต่ไม่เป็นไรนะพี่นะ เราได้เนื้อมาแล้วนะน้ำไม่ต้องก็ได้นะพี่ นี่ สวยๆนะพี่อุ้ย 20,000หมัดนี้หนักอยู่นะพี่นะ นี่ไป ลุยเลยดีกว่าพี่วันนี้เรารีบนะ มีนัดพอดีมีนัด นี่เบ็ด100กันเลย อุ้ย โหลดนะเนี่ยถ้ามาหนึ่งตัวมันก็จะเปลี่ยนหมาป่าเป็นวายนะพี่นะถ้าไม่มีหมาป่าก็น่าจะไม่เปลี่ยนแหละ นี่ แต่ความไหลเกมนี้ก็คือความไหลดีมากพี่ ไหลดีอย่างแรง นี่ มา ซื้อสักไม้ดีกว่ามั้ง ไม่ทันใจนะพี่นะ อยากให้พี่ๆได้เห็น free spin นะ นี่ ใน free spin มันก็จะ auto เลยนะพี่ 3Y auto หมายถึงเรารอแค่หมาป่าพี่ ถ้าหมาป่ามาก็คือทุกอย่างจบนี่เห็นไหมคูณ10เลยพี่ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง นี่แล้วอีกก็ไปอีกหนึ่งที อุ้ยแล้วไหลต่อด้วย1,700ของแถม อุ้ย ตะเกียงแถว2ฮัลโหลเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ นี่ 18,800โอ้โหสุด นี่ ถ้าใน free game นะมันจะมาให้3 feature เลยนะพี่นะเรารอแค่ Y หรือว่าหมาป่านะ เดี๋ยว ระบบมันก็จะให้ตัว Y มาเองนะพี่นะถ้าหมาป่ามา นี่ เป็นยังไงนี่ไหลเต็มหน้าไปอีกหนึ่งดอก แล้วนี่ฟาง โอ้โหขอนไม้ ขอนไม้กับเรือ นี่ โคตรสุดบอกเลยพี่เกมนี้ งับมาอีก1,300 1,400นะ เหลืออีก4หมุนนะพี่ นี่คูณ10เอาน้ำจิ้มไปชิมก่อนนะพี่นะนี่เป็นไงล่ะ นี่900กับอีก3หมุนขอพี่เบิ้มหน่อยขอพี่เบิ้มหน่อย นี่มาเลยท่อนซุงฮัลโหล ขอพี่เบิ้มหน่อย นี่ อีก2หมุนนะพี่นะ โอ้โห วันนี้รู้สึกว่ามันเดือดจัดเลยนะพี่นะพีจี นี่ น่าจะหมดแล้วนะพี่นะ จบไปที่เรียบร้อยนะพี่ 16,000นะเราซื้อไป 7,500นะพี่นะยังกำไรอยู่นะ ไปแต่ว่ายังไม่จุใจนะพี่นะขอจัดเบ็ด200สัก10หมุนก็แล้วกันนะ นี่วายตัวแรกมา และ นี่เสก เป็นวายแบบนี้ แล้ววายตัวที่2มาด้วย ล้างตัวถูกออกไปเหลือแค่พี่เบิ้มนะ แต่ยังไม่คูณ10นะพี่นะโอ้โหเสียดายไปไม่ถึงคูณ10โอ้โหแล้ว3ตัวแบบนี้ เรียบร้อยเลยพี่ เรียบร้อยเลยล้างตัวถูกออกไปด้วยและพี่เบิ้มอีกแล้วครับดอกนี้ ต่ออีกหนึ่งดอกนี่ เป็นไง และลุ้น free spin ด้วยนะพี่นะไม่เข้าไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ โอ้โหและเรียบร้อยพี่เรานี้ จุกจุกเลยนะ ไหลไป 83,000นะพี่นะโอเควันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะพี่นะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งแหนวติ้งแหนวก็สามารถกดเป็นกำลังใจได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับกลาเซียส